เรามาอยู่จุดนี้แล้วเราก็ต้องสังเกตแล้วว่าไอ้งานตรงนู้นตรงนี้เราอยู่ตรงนู้นตรงนี้ก็ทำงานตรงนี้เราต้องไปอยู่ตรงไหนถึงมันจะปลอดภัย เราคนทะเลก็ผมก็คิดว่าความเสี่ยงมันก็พอมี
ก็มีบ้างเท่าแก่ดีเท่าแก่ไม่ดีเวลาเข้ามาเวลาใครอยากจะมาก็ต้องดูให้ดีครับ ถ้าเจอดีก็ดีไปถ้าเจอไม่ดีก็ ผมชื่อเล็กครับ ไม่ใช่คนไทยครับเป็นคนต่างชาติเป็นคนชาวกัมพูชา แล้วจะมาทำงานที่เมืองไทยครับ แล้วก็มาทำงานออกประมงครับผม ครับก็ที่นู่นก็ผมไม่ค่อยมีความรู้ครับก็เลยแบบหางานได้ยากแล้วก็มาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยนี่ก็42แล้วครับก็ทำงานชาวประมงเนี่ยมาตั้งแต่ปีแรกก็ที่แรกเลยครับคือออกประมงชาวประมงเลยครับ ครับก็ผมเป็นหัวหน้าครับก็รับเป็นหัวหน้าครับเวลาทำงานอะไรเนี่ยก็คุมคนงานครับช่วยบอกคนงานว่าต้องทำอะไรต้องยังไงแบบไหนคุมคนงานชาวกัมพูชาและแต่พาเขาทำงานด้วยเวลาไตที่เขาสั่งมาเราคนงานก็ ทำไม่ค่อยถูกอะไรเงี้ยเราก็บอกเขาไปทำงานไปก็ แต่ คนไหนที่ว่าอยากจะมาต้องดูให้ดีครับผม ถ้าเจอเถ้าแก่ดีก็ดี ดีแหละ ถ้าเจอไม่ดีอันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้ไปอยู่ด้วยครับ <laughs> คนงานที่ว่าเขาจากประเทศเรามาอะไรเงี้ยคือแบบบางทีเขาเจอเถ้าแก่ไม่ดีอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่าเถ้าแก่เราดีดีมากเลยครับคือแบบ จริงๆแล้วเขารักเราเหมือนกับลูกเขา
สวัสดีค่ะ ธาริกามงคลสุขค่ะ เป็นชาวระยองนะคะ เป็นลูกสาวของ ชาวประมงเลยค่ะ เพราะว่าครอบครัวเนี่ยมีพื้นฐานจากการทำประมงมา คือเราเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะว่า พ่อแม่ คุณป้าแล้วก็คุณอานอย่างเงี้ยก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับประมงมาตลอดเลยค่ะ มาสัก3 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะก็กลับมาลงเต็มตัวมาเป็นเจ้าของธุรกิจเต็มตัวเลยมาเป็นเจ้าของแพเจ้าของเรือซึ่งแยกออกมาจากธุรกิจของครอบครัวค่ะ ของ แรงงานดูแลเรื่องของสวัสดิการดูแลเรื่องของ ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของเขาให้ยกระดับคุณภาพชีวิตของเขาให้สูงขึ้นเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้เขามาอยู่กับเราด้วยความ อุ่นใจสบายใจแล้วก็เราก็อยากดูแลเขาเหมือนคนในครอบครัว เวลาการที่เราปฏิบัติกับเขาเรา ก็พยายามดูแลให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะอยู่กับเราแล้วก็ไม่อยากจะไป ไม่อยากจะหนีเราไป เพราะว่าจะต้องมีการลักษณะทำ MOU การทำตามมาตรา 83 หรือทำตามมติของรัฐบาลเนี่ยค่าใช้จ่ายในการ หาเขามาเนี่ยหรือว่าจ้างงานเขาเนี่ยจะสูงที่ว่าถ้าเราดูแลเขาดีแล้วเขาไม่ไปไหนจากเราเนี่ยเราจะประหยัดค่าใช้จ่ายขึ้นเยอะเลย
ผมขอแนะนำตัวว่าผมชื่อนายสำราญวงจันทร์ครับชื่อเล่นชื่อแก๋ง ผมมาจากอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ตำบลปากน้ำประแสครับ ออกโรงเรียนมาครับผมเรียนจบป.6 ผมเป็น ชาวบ้านผมไม่มีงานทำ ผมก็เป็นเด็กคือว่าเรา ก็ค่อนข้างยากจนหน่อยเลยผมก็มาออกทำงานประมงครับ สมัยก่อนครับตอนนี้นะครับที่ว่าผมเริ่มมาทำงานประมงเรือนะครับมันก็มีความแตกต่างกันชัดเจนครับเมื่อก่อนเราใช้แรงงานเราจะใช้เสาใช้คือเราใช้กำลังคนอย่างเดียวครับคราวนี้การใช้กำลังคนอย่างเดียวบางครั้งความล่าช้าการทำงานมันก็มีความไม่ปลอดภัยอะไรมันก็มี ไอ้เดี๋ยวนี้เครื่องมือของเราก็ มันก็มีพวกโซน่าเรดาร์เครื่องวัดน้ำใช้ไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเรามีความจำเป็นอะไรอะไรเราจะ ไปสื่อสารกับคนบนฝั่งเราก็ทำได้ตลอดครับมันคือความแตกต่างมันก็เลย มันสมัยนี้มันพัฒนาขึ้นเยอะครับ
My name is
ชื่ออัญมณีทับทิมศรีค่ะ รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้ทำงานเป็นส่วนหนึ่งของ ILO ภายใต้โครงการสิทธิจากเรือสู่ฝั่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเราเป็นโครงการที่ทำงานเพื่อปรับปรุงสภาพชีวิตและการทำงานของแรงงานในภาคประมงไทย อุตสาหกรรมนี้เองเนี่ยมีประเด็นความท้าทายที่ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องความปลอดภัย หรือการละเมิดสิทธิแรงงานข้ามชาติ แต่ตอนนี้เราก็ได้เห็นนะคะว่ามีการพัฒนาและความก้าวหน้าในหลายเรื่อง เช่น การทำงานร่วมกันของหน่วยงานทุกภาคส่วนเพื่อตรวจสอบเรือประมง การตรวจสอบสภาพการทำงาน และป้องกันไม่ให้มีแรงงานอายุต่ำกว่า 18 ปีทำงานบนเรือ หรือการตรวจสอบเพื่อให้แรงงานได้รับค่าแรงค่าจ้าง และมีสัญญาจ้างเป็นภาษาของตัวเอง รวมถึงป้องกันไม่ให้มีการสูญหายของแรงงานจากการทำงานบนเรือ ถึงจะมีความพยายามเพื่อปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น แต่เราก็ยังเห็นว่ามีความจำเป็นที่ต้องพยายามทำงานอย่างต่อเนื่องต่อไป และก็ทางโครงการเองก็ได้นำประสบการณ์และบทเรียนจากการดำเนินโครงการนี้ไปแลกเปลี่ยน แล้วก็แชร์ให้กับประเทศอื่นๆในภูมิภาคเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ให้ดีขึ้นค่ะ
ไอ้ความเท่าเทียมกันนะครับความเท่าเทียมที่ว่าที่เราอยู่ไม่ว่าเราไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านที่เขามาอยู่ก็เรามาทำงานร่วมกันตรงนี้ไอ้ความเท่าเทียมไอ้ความแตกต่างอะไรก็ผมคิดว่าผมอยากให้ยกตัวอย่างว่าไอ้ความเท่าเทียมเนี่ยผมไม่อยากจะให้แยกแยะครับแล้วผมอยากจะให้มีความเท่าเทียมกัน ได้เงินได้ทองได้บริการผมอยากให้เขาทำให้มันเท่าเทียมกันครับ
เราก็ผูกพันอยู่กับงานของเราแรงงานของเราใต้กงเรือของเราแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในวงงานของเราเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็จะพยายามทำสิ่งนี้ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ก็อยากจะ เรียนท่านผู้ประกอบการประมงนะคะที่มันมีเรือประมงกันทุกคนน่ะ รู้เลยว่าสิ่งตอนตั้งแต่ 7-8 ปีที่ผ่านมาเราอะเจอวิกฤตกันอะไรกันมามากมาย แต่ก็อยากให้ทุกคนหันกลับไปมองว่าเราจะช่วยกันยังไงในการที่ให้ความมั่นใจกับแรงงานว่าเขามาอยู่กับเราแล้วเขาจะได้ผล ค่าตอบแทนที่ดีได้สวัสดิการที่ดีและเพื่อที่จะรักษาเขาไว้อยากให้ประมงของเราอะเดินหน้าไป แล้วก็อยากให้ของเรา เราเคยยิ่งใหญ่อะอยากให้ประมงของเรากลับมายิ่งใหญ่แบบเดิม
จริงๆแล้วเขารักเราเหมือนกับลูกเขาอะไรเงี้ยอยู่เรือโดยมีความสุขสมมติว่าเราออกเรือมาแล้วไม่ต้องห่วงทางบ้านไม่ต้องห่วงทางอะไรเพราะว่า ถึงเวลาเขาก็โอนเงินให้แล้วก็เวลากินเวลาอยู่อะไรเงี้ยเขาดูแลเราลูกเมียเราก็มีเงินใช้